The Spotlight Poster Club.
The Spotlight วันนี้จะมาถอดสมการควายอีกหนึ่งตัวที่เป็นที่จับตามองในวงการนะคะ แน่นอนล่ะค่ะว่าณเวลานี้ไม่มีใครไม่รู้จักควายเพศเมียที่มีชื่อว่าไพลินนะคะ มาแรงมากไพลินเป็นของไอรินฟาร์มควายงามที่จังหวัดกาฬสินธุ์ไพลินมีความโดดเด่นที่ความสูง
สูงยาวใหญ่กระดูกใหญ่
อายุของไพลินตอนนี้อายุเท่าไหร่ไอริน
สองปีเก้าเดือน
ความสูงอยู่ที่
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบวก
ควายเพศเมียที่สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบขึ้นไปมีน้ำหนักน้ำหนักตัวประมาณเท่าไหร่ไอริน
ค่ะ ตันกว่าค่ะ
หนึ่งตันกว่า
ใช่ค่ะ
พันกิโลบวก
ค่ะ
แอบยักษ์ยักษ์
<laughs>
ยักษ์เลย
ใช่ค่ะ
ไอรินพาไพลินไป ลงสนามด้วย
ไปหลายที่ ไปหลายที่ไปเดินสนามบ่อยมาก แทบจะเกือบทุกจังหวัด
ทุกสนามต้องการพาไพลินไปให้ทุกคนได้รู้จัก
ได้รู้จักแล้วก็ได้เห็นน้อง
แต่น้องโต เกินกว่าวัยไปมากจน
ใช่ค่ะ
ไม่สามารถเข้าสู่เวทีควายงามได้ละ
ไม่ได้แล้ว
ต้องเข้าเวทีควายยักษ์
ใช่ค่ะ
พ่อเขาเป็นใครคะ
พ่อไพลินเป็นพ่อช้างช้างอุดร ค่ะ
ช้างอุดรจอมให้ลูกมหัศจรรย์
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ของผู้กองเป๊ก
อ่า
ค่ะ
ส่วนแม่ของไพลินล่ะคะ
แม่ไพลินเป็นเป็นควายลูกเขาเป็นลูกของกรม
แม่ชื่อว่าอะไร
แม่ชื่อแม่นิ่ง
แม่นิ่ง
ค่ะ
แม่นิ่งนี่อยู่ที่ไหนไอริน
แม่นิ่งเป็นควายกาฬสินธุ์เราเลยค่ะ
อยู่กาฬสินธุ์นี่เลย
ใช่ค่ะ
พ่อเขาเป็น
เป็นควายของกรมปศุสัตว์
กรมปศุสัตว์นะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วแม่เขาก็เป็น
ไม่อีสานเลยค่ะ
แม่เป็นควายอีสาน
ใช่ค่ะ
ไอรินเนี่ยไปได้ไพลินมาตอนไหน
จาก พี่โจโจ้ฟาร์ม
พี่โจโจ้ฟาร์มโจโจ้ฟาร์มจังหวัดกาฬสินธุ์นี่แหละ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ทำไมล่ะ เขาเขาไปเห็นเหรอ
เขา เขาไปเห็นแล้วเราเขาอยากให้มาอยู่กับเราอยากให้ไอรินได้ควายตัวนี้มาอยู่กับเรา
ไอริน
อืม
พี่โจโจ้มาบอกไอรินตอนนั้นเนี่ยไพลินอายุเท่าไหร่
กำลังจะเข้าเก้าเดือน ใช่ค่ะ
และไอรินไปดู
ก็ ยังไม่ได้ไปดูทันทีก็คือเจอกันที่สนามร้อยเอ็ดก่อนแล้วก็บอกเล่าถึงควายตัวนี้ แล้วก็เราก็ยังไม่ได้เดินไปดูเพราะว่าน้องก็ไปเข้าสนามกับ ควายที่เป็นรุ่นเดียวกันกับเขาอยู่ แล้วก็เสร็จภารกิจแล้วก็พี่โจ้ก็มาที่ฟาร์ม พาไอรินไปอีกก็ได้ไปไปดูไพลินอีกรอบหนึ่ง
อืมคือพี่โจโจ้มาคะยั้นคะยอว่า
ไป
ไอรินต้องไปดูให้ได้
ต้องไปดูให้ได้แล้วก็มาที่ฟาร์มแบบมาต้องแบบ อยากให้เธอไปเห็นตัวนี้ยังไงเธอก็ต้องไปได้ไปเห็นอยากให้มาอยู่ที่นี่แล้วอ๋อไปลองไปดู
ตอนที่ไปเห็นไพลินตอนนั้นแปดจะเข้าเก้าเดือน
อ่า ใช่ค่ะ
มีรูปร่างเป็นยังไงบ้างคะไพลินตอนที่ไปเห็น
สูงยาวกระดูกใหญ่หน้าสวยค่ะเขาเขาจะเปิด ใช่ค่ะ
เห็นแล้ว
สวยมากสีก็จะเป็นสีเหลืองสีทองทองค่ะ
สี อ่า
ใช่ค่ะ
ถูกใจ
ชอบเลย เห็นเขาแบบลุกขึ้นมาบอกโอ้ยาวแบบเขายาวขาเขาเหยียดยาวแบบ แล้วแล้วอุ้มเท้าของเขาอะใหญ่แบบยาวสูงรู้แค่ว่าตอนนั้นอะ ชอบเพราะว่าน้องสูง เพราะเพราะเราต้องการควายสูงใหญ่ แต่เราไม่รู้ว่าน้องจะมาดิดได้ร้อยเจ็ดสิบขึ้น คือเลี้ยงมาแล้วแบบ มันเป็นมันเป็นความอัศจรรย์ว่าเออเราเราเป็นความโชคดีเราเราเราดูควายเราเลือกมา
อ่ะ
ใช่ค่ะ
พอไปเห็นไพลินตอนนั้นแปดเก้าเดือนปุ๊บแน่นอนล่ะไอรินต้องถามแน่ล่ะ
ค่ะ
เป็นลูกใครเนี่ย
อันนี้ก็ถามเขาว่า ลูกใครเขาบอกลูกช้างอุดร อ่า
พอมาเป็นลูกช้างอุดรตัวช้างอุดรเองเอาพันธุกรรมคร่าวๆของ
ค่ะ ช้างอุดร
พ่อช้างอุดรจอมให้ลูกมหัศจรรย์นี่นะคะ
ค่ะ
พ่อเขาคือ
ช้างอุทัยนะ
ช้างอุทัยแม่ช้างอุดรเป็นใครคะ
แม่ช้างอุดรจะเป็นแม่ช้างหนองบัวแม่ช้างหนองบัวดีอยู่กับเจ้าของกล้วย
กล้วยหนองบัว
ใช่ค่ะ
ช้างอุทัยนี่พันธุกรรมก็แน่นอนนะคะอยู่กับเสกิจอุทัยธานีตัวนี้มีพันธุกรรมก็คือเป็นลูกของดาว ซี พี แม่นี่คือข้อพิจิตเลยก็คือเป็นควายอุทัยสายช้างอุดรมาเนี่ยมีสายดาวอยู่คอนเซปต์ดาวเขาคือสูงใหญ่ยาว
ใช่แล้ว
ต้องดาว ซี พี
ถูกต้อง
นี่เลยเป็นที่มา
ของ
ไพลิน
ไพลิน
ไพลินนี่มีทั้งสูงใหญ่ยาวอยู่ในตัวเลย
มีเลยค่ะมี
อืม
สูงด้วย กระดูกใหญ่ ยาว ใช่ค่ะ
แม่นิ่งอ่ะตัวแม่ก็สำคัญ
สำคัญ
ในการเกิดของลูกควายสักตัวหนึ่งแม่นิ่งนี่สูงประมาณเท่าไหร่คะไอริน
ร้อยห้าสิบค่ะ
ถ้าดูจากสายพันธุกรรมการมาของแม่นิ่งเนี่ยมันเกิดจากการพัฒนามาแล้วเพราะว่าใช้น้ำเชื้อของกรมปศุสัตว์
ใช่ค่ะ
แน่นอนว่ากรมปศุสัตว์ก็ต้องคัดเลือก
คัดเลือกพ่อพันธุ์ที่ดีเข้ากรม
อ่าแล้วก็จ่ายลูกดีเพื่อให้เกษตรกรมาพัฒนาควายในประเทศไทย
ถูก ถูกต้องค่ะ
ในแต่ละชั้นอยู่แล้วนะคะก็คือเป็นพ่อพันธุ์ที่ถูกคัดมาแล้วแหละ
ใช่ ใช่ค่ะ
มาพัฒนากับแม่
อีสาน
อีสาน
ใช่ค่ะ
ก็ได้แม่นิ่งมา
ใช่ค่ะ
อ่า ถือว่าสูงไม่ธรรมดาเลยตัวแม่ร้อยห้าสิบเซนเนาะ
มาดีแม่เขาก็สวย
อ่า
ค่ะ
เนี่ยเชื้อที่ดีจากตั้งแต่สาย ตาก็คือจากกรมปศุสัตว์มาอยู่ในตัวแม่นิ่งแล้วพอมาเจอกับช้างอุดรที่เป็นลึกๆปุ๊บสายปูสายข้างในเขาก็เป็นดาว
ค่ะ ดาวซีพี อ่าฮะ
ซี พี
ใช่ค่ะ
อ่าก็คือมีเส้นสายมาอยู่นะคะ
อืม
ออกมาไพลินนี่ถือว่าเป็นลูกตัวที่เท่าไหร่ของแม่นิ่งคะ
ลูกตัวแรก
ลูกแรก
ใช่ค่ะลูกตัวแรก
โอ้
ลูกตัวแรกเขาเลย
ไพลินนี่เป็นลูกแรกแล้วก็เกิดจากการผสมเทียม
เทียม
โอ้โหไอริน
ค่ะ
ไอรินได้ไพลินมาตอนนั้น แปดเก้า เดือนที่ไปดูแล้วซื้อมานี่ในราคาเท่าไหร่
เขาเรียกสองล้านก็ต่อเขาได้เยอะมาล้านแปดค่ะ
ราคาแรงอยู่เนาะ
ราคาแรงเพราะว่าเขาอยากได้สองล้านตั้งแต่แรกแต่เราต่อราคาเขาใช่ค่ะก็ราคาก็เป็นควายเด็กที่ซื้อแพงที่สุดในฟาร์มไปเช้าวันนั้นก็คือเอากลับเลยจบราคาต่อราคาก็เอากลับมาบ้านเลย
ค่าตัว แล้วมาเลี้ยงดู
เลี้ยงดูแบบพิเศษปกคือเขาปล่อยทุ่งมาไพลินเขาจะกินตามทุ่งเขาจะปล่อยเล่นแต่ว่ามาอยู่ที่นี่คือต้องเปลี่ยนใหม่วิธีการเลี้ยงต้องเปลี่ยนใหม่ก็ดูแล
จะมาถ่ายพยาธิ
ถ่ายพยาธิวัคซีนบำรุงฝึกแล้วก็ให้อยู่คอกคอกใหญ่เลยก็ให้เขาอยู่คอกใหญ่ไปก่อนแล้วก็ดูแลไปค่ะ
พัฒนาการของไพลินเป็นยังไงบ้างตอนที่ไอรินนำเข้ามาตอนนั้นพัฒนาการนะคะเดี๋ยวชินจะเขียนอะตอนแรกก็คืออายุแปดถึงเก้าเดือนที่นำเข้ามาตอนนั้นความสูงอยู่ที่
ค่ะ ร้อยสามสิบเจ็ดเซนเข้าหนึ่งปีร้อยสี่สิบสองจนมาถึงอายุสองปีสองเดือนสูงหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด
ร้อยหกสิบเจ็ดเซน
ใช่
สองปีสองเดือนร้อยหกสิบเจ็ดเซนสูงมาก
สูงค่ะ
อือหือ
พอสูงหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดก็ปัจจุบันน่ะน้องแต่ร้อยเจ็ดสิบไปแล้ว
เกินร้อยเจ็ดสิบไปแล้วก็คือปัจจุบันนี้ก็คือสองปีเก้าเดือน
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะความสูงเปลี่ยนพีคสุดก็คือตอนสองปีสองเดือนคือมาเลย
ที่มันพุ่ง
พุ่งเลยตึ๊ดตึ๊ดความสูงมาเลยค่ะนั่นแหละค่ะ
เคยคิดไหมว่าควายมันจะโตแล้วสูงในขนาดนี้
ไม่คิดว่าพัฒนาการมันมาเร็วกว่าควายที่เป็นตัวเมียเราคิดว่าเลี้ยงไปแล้วเนี่ยอย่างน้อยก็ไม่หลุดร้อยหกสิบห้าคือเรามีแรงบันดาลใจนางจากนางพญาว่าวันหนึ่งเราต้องมีควายตัวเมียให้ได้เทียบเท่านางพญา
แล้วณวันนี้ไพลินมาถึงขนาดนี้แอบมีความหวังไหมว่าวันหนึ่งจะเป็นนางพญาในอนาคต
ค่ะ ก็มี
ไพลิน
มีความหวังว่าวันหนึ่งไพลินจะเทียบเท่านางพญาเราเชื่อในเรื่องของพันธุกรรม
ดังนั้นแสดงว่า อนาคตถ้าไพลิน
ค่ะ
จะผสมหรือจะท้องเนี่ย
ค่ะ
ไอรินก็ต้องมองถึงพันธุกรรมของพ่อพันธุ์ที่จะนำมาใช้กับไพลินด้วย
ใช่ อนาคตของไอรินเนี่ย ไพลินเนี่ยไอรินก็จะพัฒนากับบัวขาว ซึ่งไอรินอยากได้สายควายงามมาบวกควายยักษ์
ซึ่งบัวขาวนี่เป็นควายของไอริน
ใช่ค่ะ
แหม
เราอยากเห็น อยากเห็น
บัวขาวนี่ก็มีพันธุกรรมชัดเจนอยู่แล้ว
ออกเขาชัดเจนมาก คือบัวขาวเขาจะเป็นควายอีสาน อีสานของเขาเนี่ยคือเข้มข้นอยู่แล้ว พันธุกรรมของเขาแน่นอยู่แล้ว การจ่ายลูกของเขาเนี่ยก็ติดอันดับต้นๆของพ่อพันธุ์อยู่แล้ว เพราะว่าการจ่ายลูกของบัวขาวนี่ก็ถ้วยประทานลูกก็หลาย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 ตัวแล้วก็หลานฉลานก็เยอะ แต่ว่าเรามองว่าเราอยากเอาบัวขาวมามิกกับไพลิน
ซึ่งใหญ่ยักษ์
ใหญ่ยักษ์
แล้วก็พันธุกรรมชัดเจนทั้งคู่
ถูกซึ่ง
ฝั่งพ่อก็พันธุกรรมชัด
ซึ่งบัวถ้าถ้าถ้าผสมกับบัวขาว
เช็คได้
แม่บัวขาวก็ร้อยหกสิบ
แม่บัวบาน
ใช่ แม่บัวบานก็สูงร้อยหกสิบตอนนี้น้องสองปีเก้าเดือนสูงร้อยเจ็ดสิบบวก น้องโตอีกค่ะ ยังไม่หยุดโต ตอนนี้เนื้อกำลังมา เนื้อหนังกำลังมา ความสูงก็เพิ่มขึ้นไปด้วยค่ะ ยังไม่หยุดสูง เพราะว่าแค่สองปีเก้าเดือน ยังไม่ถึงสามปีนะคะ ใช่
ถึงวันนี้เนี่ยไพลินเนี่ยก็เป็นเหมือนนางเอกละถ้าพูดถึงพ่อกำนันบินบรบือเขาก็จะนึกถึงนางพญาและฟ้าประทานต้องเข้าไปเยี่ยมดูควายยักษ์ควายใหญ่
ค่ะ นางพญา ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ถูกต้อง
ตอนนี้ก็ถือว่าเทียบได้แล้วนะเพราะว่า
ค่ะ
อีกหนึ่งตัวที่คนจะมาเยี่ยมหาไอรินฟาร์มควายงามเขาก็นึกถึง
ค่ะ ต้องมาดูไพลิน
ไพลิน
ใช่ค่ะ
ต่อจากนี้นะคะก็ติดตามค่ะดูการพัฒนาขั้นต่อไปของไอรินนะคะที่จะนำพันธุกรรมของพ่อบัวขาวซึ่งเป็นพ่อพันธุ์ควายงามใจลูกตัวเมียเด็ดขาดมากนะคะ
ค่ะ มากค่ะ
ดูว่าไอรินจะพัฒนาไพลินให้
ได
ออกลูกออก้มาเป็นยักษ์งามได้ไหม
ใช่
ต่อไป
ต้องติดตาม
ติดตามเลยแอบ
ใช่ ต้องติดตามค่ะ
แล้วนี่ก็คือเรื่องราวที่ The Spotlight นำมาฝากทุกท่านในวันนี้ค่ะ
The Spotlight Poster Club. Spotlight Poster Club. The Spotlight Poster Club. Spotlight Poster Club. The Spotlight Poster.